เวลาเราทำสมาธิเนี่ยเราก็เพื่อที่จะ เพิกถอน ความยึดมั่นถือมั่น เพิกถอนความสำคัญมั่นหมาย ในสิ่งที่เรากำลังยึดถืออยู่ หรือเรากำลัง ยึดสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นตัวตน ที่เรียกว่าสักกายะ นะ ทีนี้จะให้ พวกเราได้ทราบถึงสองปฏิปทาอันนี้ นะว่า สองปฏิปทานี้นั้น เป็นอย่างไร อันหนึ่งคือ ปฏิปทา ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะหรือปฏิปทาเพื่อดับสักกายะเนี่ย นะ อีกอันหนึ่งคือปฏิปทา เพิกถอน ความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนะหรือปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายทั้งปวงเนี่ย พระองค์ใช้อย่างไร นะนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่เป็นสองฝั่ง นะ ฝั่ง สังคตะกับ อสังคตะ นะ ในสองฝั่งนี้นะ ปฏิปทาให้ถึงการดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ยถ้าเราจำได้ก็คือเนตังมะมะ นะ เนตังมะมะ เนโสหมัสสมิ แล้วก็นะเมโสอัตตา นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอันเนี้ย จะใช้กับ ฝั่ง สังคตะหรือสังคตาธาตุเป็นหลัก นะ อันนี้ชัดอีกนิดหนึ่งนะ ใช้กับฝั่งนี้ อีกปฏิปทาหนึ่งนะก็คือ ไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่ง ไม่สำคัญมั่นหมาย ใน ไม่สำคัญมั่นหมาย โดยความเป็น แล้วก็ไม่สำคัญมั่นหมาย สิ่งนั้นว่าของเรา ในปฏิปทานี้ พระองค์จะใช้ สอง ลักษณะก็คือ อันหนึ่ง จะใช้กับ ขันธ์ธาตุอายตนะ อีกอันหนึ่งจะใช้กับ นิพพาน นะ ถ้าใช้กับขันธ์ธาตุอายตนะพระองค์ก็จะบอกว่าไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่ง ขันธ์ธาตุอายตนะ นะ ไม่สำคัญมั่นหมายในขันธ์ธาตุอายตนะ ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะ ไม่สำคัญมั่นหมาย ขันธ์ธาตุอายตนะว่าของเรา นี่คือการใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายกับขันธ์ธาตุอายตนะอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งจะใช้กับนิพพาน นะ ใช้กับนิพพาน ก็จะบอกว่า ไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา อันนี้ นะ อันนี้จะเป็นปฏิปทาอันหนึ่ง นะซึ่งปฏิปทานี้จะเรียกว่าปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ซึ่งในสิ่งทั้งปวงนั้นก็คืออันที่หนึ่งคือขันธ์ธาตุอายตนะ อันที่สองก็คือนิพพาน นั้นขันธ์ธาตุอายตนะก็คือฝั่งนี้ฝั่งสังคตาธาตุนะ มีขันธ์มีธาตุมีอายตนะนะ อันนี้ก็คือ นิพพานังหรือนิพพานธาตุยา ในพระสูตรนี้ นะ ตัวปฏิปทานี้นะที่ถูกแบ่งเป็นขันธ์ธาตุอายตนะแล้วก็ ในส่วนนิพพานในส่วนนิพพานเนี่ย พระองค์จะมีเพิ่มเรื่องของไม่เพลิน อย่างยิ่งในนิพพานเข้าไปอีกหนึ่งอันนะดังนั้นในพระสูตรนี้จะใช้5ตัว นะใช้5ตัว แต่5ตัวนี้ให้เรารู้ว่า4ตัวนี้คือ ปฏิปทาหนึ่ง และนันทิอีกอันหนึ่งนะบวกกัน นะ ทีนี้ สองปฏิปทานี้ ต่างกันอย่างไร ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงซึ่งมีสี่แง่มุมเนี่ย นะ กับปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะซึ่งมีสามแง่มุม นะ อันนี้ใช้ได้ทั้งสองระบบนะปฏิปทานี้ใช้ได้สองระบบ ปฏิปทานี้ใช้ได้กับ ระบบนี้ นะระบบนี้ นะ อันนี้ใช้ได้สองระบบเลย นะ ส่วนอันนี้ใช้ได้กับ ฝั่งนี้แล้วก็มาคล่อมฝั่งนี้หน่อยนึง นะ คล่อมฝั่งนี้หน่อยนึง สังเกตว่าสองอันนี้ เชื่อมกันที่สองตัวนี้ นะ ที่สองตัวนี้ นะ ดูตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดขึ้น นะ เวลา พระผู้มีพระภาคตรัสว่าไม่สำคัญมั่นหมายเนี่ย นะ กรณีของการเพิกถอน ความมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเนี่ยจะไม่มีส่วนนี้ หนึ่งอัน ไม่มีส่วนณเมโสอัตตา นะ เพราะอะไรเพราะอันเนี้ย เวลานำปฏิปทานี้ไปใช้กับนิพพานเนี่ย เนื่องจากนิพพานเกิดไม่ปรากฏตัวตนไม่มี นะ ดังนั้น ปฏิปทาดับไม่เหลือสักกายะเนี่ยส่วนนี้จะไม่ได้ใช้ จะไม่ได้ใช้ ส่วนนี้จะไม่ได้เอาไปอยู่ในนี้ด้วย นะ ฝั่งนี้ตัวตนมี นะ ตรงนี้ใช้ได้ แต่นี้มันจะซ้ำกันสองอันเกี่ยวเนื่องกันสองอัน ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน keyword ของมันคือซึ่งในโดยความเป็นอันนี้ว่าของเรา ซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็น อันนี้มาอยู่ตรงนี้ ว่าของเราว่าเป็นเรา ว่าเป็นเราโดยความเป็น นิพพานนี่ อันนี้ เชื่อมกันนิดหนึ่ง นะสองตัวที่เชื่อมเพื่อ หมายถึงการที่เราไม่ยึด แล้วก็ อันนี้ นิพพานของเราอันนี้ก็คือ เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา นะ เนี่ยจะเชื่อมกันนะ นั้นเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา นิพพานไม่ใช่ของเรา นี่ เชื่อมกันอันหนึ่ง นะโดยความเป็นนิพพาน อันนี้บอกว่า นะไม่สำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นเรา หรือโดยความเป็นนิพพานอันนี้ หรือปฏิปทาดับสักยะว่าเป็นเรานะ อันนี้จะเชื่อมกัน นะ แต่สิ่งที่ไม่มีคือตรงนี้นะเมโสอัตตา ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะว่า <coughs> ไม่มีเพราะว่า ฝั่งนี้ตัวปรากฏฝั่งนี้ ตัวไม่ปรากฏ ฝั่งนี้ตัวปรากฏมีตัวเสื่อมมีตัวดับเป็นอนัตตา ฝั่งนี้ตัวไม่ปรากฏ เสื่อมไม่มี นะดับไม่มี อนัตตาไม่มี นะอนัตตาไม่มีเพราะไม่มีดับดับไม่มีเพราะไม่มีเสื่อม เสื่อมไม่มีเพราะไม่มีเกิด เกิดไม่มีเกิดไม่ปรากฏ นะดังนั้น พระองค์จะ ดึงคำนี้ออก ดึงนะเมโสอัตตาออก ก็จะเหลือ ความไม่ยึดในนิพพานก็คือ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ซึ่งก็จะมาเชื่อมกับตัวนี้ นะ ว่า ไม่สำคัญมั่นหมาย โดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา ให้เราสังเกตสองปฏิปทานี้ดีๆ นะเท่ากับผู้เจ้าเนี่ย ละเอียดมากนะ พอ ฝั่งนี้เพื่อความไม่ยึดนะก็คือแยกว่า ตัวตนนั้นเนี่ย นะไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่พอฝั่งนี้เนี่ยตัวไม่มี พอตัวไม่มีจะบอกว่า ตัวที่ไม่มีเนี่ยซึ่งมันมีอยู่อัตถิมันมีอยู่อชาตังอัตถิอาชาตังเนี่ย มีนะไม่เกิดไม่ใช่ของเราเนี่ยนะ ก็จะต้องใช้ปฏิปทานี้ ซึ่งไม่ใช้คำว่าตัวตนตัวตนถูกดึงออกหายไป นะ ก็จะบอกว่า ไม่สำคัญมั่นหมาย ซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมาย ในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ปิดท้ายตรงนี้ ดังนั้น จะไปสอดรับกับพระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องของ ว่า วิราคธรรม เป็นยอดของ อสังขตะ นั้นวิราคธรรม เนี่ย เป็นยอดสุดของอสังขตะด้วย ในพระสูตรนี้จะบอกว่าวิราคธรรมเนี่ยเป็นยอดของทั้งสังขตะและ อสังขตะ เพราะก่อนจะมาตรงนี้ก็ต้องวิราคะฝั่งนี้มาแล้ว ปล่อยวางคลายกำหนัดในฝั่งนี้ สลัดคืนฝั่งนี้ แล้วพอมาถึงฝั่งนี้ ก็ไม่ยึดฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีตัวฝั่งนี้ตัวไม่มี ฝั่งนี้มีตัวเพราะเกิดปรากฏตัวจึงมี ฝั่งนี้ไม่มีตัวเพราะเกิดไม่ปรากฏ ตัวจึงไม่มี ตัวไม่มีแต่มีอยู่ อัตถิมีอยู่ อชาตังอภูตังอากาตังอสังขตัง นะ เป็นของมีอยู่ ดังนั้น ฝั่งนี้ก็ยึดไม่ได้การยึดไม่ได้ของฝั่งนี้ นะ จึงใช้ปฏิปทาตรงนี้ นะ คือไม่สำคัญมั่นหมายซึ่ง นิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรา นะ สี่แง่มุม ปฏิปทานี้เรียกว่าปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ซึ่ง ใช้ได้ทั้งฝั่งสังคตะและ อสังคตะ นั้นปฏิปทานี้ครอบคลุมหมด ส่วนปฏิปทานี้ใช้ได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว นะ แต่สองอันนี้ เห็นว่าเชื่อมมากับอันนี้ นะ เพื่อให้รู้ว่า ไม่ยึดทั้งอันนี้ไม่ยึดทั้งอันนี้ ดังนั้นผู้ที่ ไม่ยึดในสิ่งนี้ก็คือตัว วิราคะหรือวิราคะธรรม เป็นยอดของอสังขตะ นี้เราสังเกตว่า โดยสรุปแล้วเนี่ย อะไรก็ยึดไม่ได้เลยสักอย่างเดียว นะไม่มีอะไรที่เราจะ เข้ามายึดถือได้เลย เพราะเหตุว่าถ้ามีความยึดมีความเพลิน ในพระสูตรนี้พุทธเจ้าจะตบท้ายว่าไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานต่อจากอันนี้ว่าแล้วไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เพราะรู้เหตุว่าความเพลินใดความเพลินนั่นคืออุปาทานถ้าเรามีความเพลินพวกนะ มีนันทิพวกเนี่ย นะ จะมีอุปาทานถ้ามีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ฝั่งนี้จะมีขึ้นมาทันทีเพราะมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว ก็จะรู้ว่า นันทิเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์ ต้องทำให้นันทินิรุชติอันตรธานและหมดไป ก็คือการที่เราไม่เพลิน เมื่อไม่เพลินก็จะ ไม่ คือวางความพอใจได้ ถ้าวางความพอใจได้ก็จะไม่เพลิน วางความเพลินวางความพอใจได้ หลุดพ้น หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงได้ อันนี้ก็ให้เป็นข้อสังเกตระหว่างสองปฏิปทานี้ซึ่งเราจะเจอ ในพุทธวจนะ อยู่เรื่อยๆ สังเกตว่า ในอภิธรรมเนี่ยนะถ้าเราไปเสิร์ชดูจะไม่มีคำว่า เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา นะ ในกรณีของ กรณีคำแต่งใหม่ นะ แต่อันนี้จะเป็นพุทธวจนะ นะที่ ความสำคัญของ เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาก็คือ การที่จะถึงตรงนี้ได้เนี่ย นะ มันจะทำให้เกิดการแยกระหว่าง ผู้ที่ดูกับสิ่งที่ถูกดู ก็คือกิ่งไม้ใบไม้ ที่ พุทธเจ้า ให้เราดูว่าเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมนะ เนี่ย เรารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม อย่างนี้นะ ก็จะเห็นว่า เราไม่รู้สึกเมื่อเราไม่รู้สึกเนี่ย ในขณะที่เราเห็นมันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปกิ่งไม้ เป็นกิ่งไม้ถูกลากไปถูกเผาเหลือขี้เถ้าหมด พอหมดแล้ว เราหมดไปกับมันไหม เรารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นไหมเหมือนถูกเอาไฟเผาไหม ตายไปพร้อมกับมันไหมไม่ใช่ ดังนั้นการเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไป แล้วเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นอนัตตาจะเกิดปัญญาว่า ควรแล้วหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ผมก็จะชี้ว่าแล้วควรจะเห็นอย่างไรล่ะก็ควรเห็นว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา มีผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตถูกแยกละถูกแยกสองตัวละ ดังนั้นการที่เห็นสิ่งนี้ เกิดแปรเปลี่ยนดับเป็นอนัตตา บ่อยครั้งเข้าเรื่อยๆเราจะเกิดปัญญา แยกระหว่าง ผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตหรือผู้รู้ ไอเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ นะ นั้นสิ่งที่ถูกรู้มีอะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถูกรู้ โดยผู้นี้ นะโดยผู้รู้ผู้นี้ ผู้รู้ผู้นี้ ไม่ใช่จิตมโนวิญญาณ ถ้าจะเรียกก็ต้องเรียกว่าตถายตนัง นะ ตถายตนังรู้ทุกเรื่อง นะ รู้หมด นะโดยไม่ต้องอาศัย องค์ประกอบ นะ ถ้าอายตนะจะต้องมีองค์ประกอบภายในภายนอกมีวิญญาณเข้าไปปฏิทิตังต้องมี3องค์ประกอบ การรับรู้ถึงจะมีขึ้นได้ แต่ตถายตนังเดี่ยวๆเลย นะหนึ่งเดียว รู้ได้หมด <coughs> ซึ่งพระองค์ก็ตรัสว่าอัตถิมีอยู่ ตถายตนังเนี่ยในนั้นไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีตายไม่มีเกิด นะ ก็ไปดู เรื่องตถายตนังที่นำพระสูตรมา บอกให้พวกเราทราบนะ <coughs> ดังนั้นนี่คือพุทธวจนะที่ทรงตรัสเกี่ยวกับ การไม่ยึด ในขันธ์ห้าและการไม่ยึดในนิพพาน การไม่ยึดในขันธ์ห้าใช้ ปฏิปทาแบบหนึ่ง การไม่ยึดในนิพพานใช้ปฏิปทาอีกแบบหนึ่ง นะ เพราะฝั่งนี้ นะมีเกิด มีเสื่อมมีดับนะตัวตนมีและตัวตนหายไป เป็นอนัตตา นะ การปล่อยวางใช้ปฏิปทาอันหนึ่ง แต่ฝั่งนี้ เกิดไม่มีตัวจึงไม่มี เสื่อมไม่มีดับไม่มีแต่เป็นของมีอยู่อัตถิมีอยู่ นะ การปล่อยวาง จึงต้องใช้อีกปฏิปทาหนึ่งคือตัวนี้ ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงบวกกับ ละนันทิ ไม่เพลินในนิพพาน นะ อันนี้ก็ เป็นปฏิปทาสำหรับเพื่อฝั่งนี้ นะและพิเศษคือปฏิปทานี้ใช้กับตรงนี้ก็ได้ และนันทิ ใช้กับสังคตะก็ได้ใช้กับตรงนี้ได้ นะ <coughs> ซึ่งพระสูตรนี้พระเจ้าตรัสไว้ถึง เป็นพระสูตรในกลุ่มเดียวกันถึง8เที่ยวนะ ไล่ตั้งแต่เรื่องของปุถุชนเรื่องของเสขะเรื่องของอรหันต์เรื่องของ สัมมาสัมพุทธะ นะ แล้วตัดอย่างละ2 2 2 2นะ เท่ากับตรัส8เที่ยว นะ <coughs> นี่คือการไม่ยึด นะทั้งฝั่งสังคตะแล้วก็อสังคตะใช้แบบนี้ เราลองไปทบทวนพระสูตรนี้กันนะเพราะว่าพระสูตรนี้ก็ได้พูดบ่อยอยู่พอสมควร สำหรับวันนี้ก็ ฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ให้เรา ติดตาม ข้อธรรมไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้ รับทราบข้อธรรมที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาหรือเป็นกถาวัตถุ10นะ ซึ่งนี่คือการ ประโยชน์ของการ ติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิด เมื่อพระศาสดาไม่อยู่แล้วพระองค์ให้ใช้ ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้ว เป็นศาสดาแทนต่อไป นั่นก็คือพุทธวจนะ พุทธะเป็นชื่อของพระศาสดาวจนะเป็น แปลว่า คำที่ออกจากปากนะ คำพูดที่ออกจาก พระโอษฐ์ของพระศาสดานะพระนามว่าพุทธะซึ่ง พระองค์มีพระสูตรเลยว่า ให้เรียกพระองค์ว่าพุทธะ นะ ส่วนสาวกะสาวโกก็คือสาวกนะ สาวกไม่ใช่พุทธะนะ สาวกไม่ใช่ตถาคตนะ ผู้ที่จะ มีพระนามนี้ได้ก็มีพระองค์ ซึ่งคุณสมบัติของการได้พระนามนี้ผมก็จะบอก บัญญัติเอาไว้ว่ามีอะไรบ้างเช่น คำพูดที่สอดรับไม่ขัดแย้งกันพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้น พูดตรงกับธรรมทำตรงกับพูดคนเดียวในโลกที่ทำได้นะ การรู้ซึ่งอริยสัจสี่เป็นบุคคลแรก เป็นสัมมาสัมพุทธะนะตรัสรู้ นะโดยที่ไม่ต้องมีครูผู้สอน เป็นศาสดาผู้บัญญัติคำสอน กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ซึ่งในบรรดาคุณสมบัติพวกนี้คือ สิ่งที่ผู้ฟังทำไม่ได้สาวกะสาวโกหมายถึงผู้ฟัง ผู้ฟังทำไม่ได้ถึงแม้เธอจะเป็นอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาก็ตาม ดังนั้นเราต้องทราบ สิ่งที่พระผู้มีพระภาคมีคุณสมบัติเหนือชั้นกับความเป็นสาวก นะ ศาสดา เหนือชั้นกว่าความเป็นผู้ฟังอย่างไร นะ ความเป็นผู้ฟังหรือความเป็นสาวกอย่างไรนะพระศาสดาก็จำแนกไว้ให้หมด นะอันนี้ก็ให้เราไป ทบทวนศึกษาให้ดี